เล่าสู่กันฟังโดยก้องบ้องตื้นครับท่าน ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและก็ช่วยแชร์ต่อๆด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป การล้มอาณาจักรหุบผาสวรรค์จังหวัดราชบุรีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีอะไรให้คิดครับท่าน สำนักหุบผาสวรรค์อาณาจักรทางศาสนาในอำเภอปากช่องจังหวัดราชบุรีในยุคโน้นนะครับ เป็นที่โด่งดังมากมีผู้คนศรัทธามากมายโดยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เรื่อยมาจนถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รวมก็ แปดเก้า ปีเข้าไปแล้วครับจึงได้ถูกยุบตัวลงในที่สุดด้วยกฎหมายของบ้านเมืองในยุคโน้นนะ ตะก้องบ้องตื้นขออนุญาตเล่าเรื่องให้ท่านฟัง และก็จะไม่ขอวิจารณ์ว่าฝ่ายใดผิดฝ่ายใดถูกให้ท่านใช้วิจารณญาณของตัวท่านเองกันนะขอรับ นายสุชาติโกศลกิติวงศ์นี่เป็นลูกชาวจีนที่มาเกิดในเมืองไทย เขามีการศึกษาจบก็แค่ป สี่ ความรู้ก็งูปลาปลาครับสะกดได้มั่งไม่ได้มั่ง ต่อมาจากคำบอกเล่าของนายสรัญยูอาทิตยะสรัญญากรศิษย์เอกคนหนึ่งท่านเล่าว่า ท่านอาจารย์สุชาติได้มีดวงวิญญาณของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแล้วก็สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และอีกหนึ่งเทพก็คือท้าวพรหมชินะปัญจระ ที่ได้รับบัญชาให้มาช่วยเหลือมวลมนุษย์โลก โดยเริ่มจากการรักษาผู้ป่วยโรคต่างๆรักษาโดยพลังจิตผ่านทางการอาบน้ำมนต์ แล้วก็ขออธิษฐานยาจากกระแสจิตของหลวงพ่อ ผ่านทั้งร่างของอาจารย์สุชาติเอง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าใครไม่ได้เป็นโรคกรรมที่หนักก็จะหายครับ จากปากก็ต่อปากก็จึงได้โด่งดังมากครับ วันๆมีการรักษาชาวบ้านนี่โอ้เยอะ อาทิตย์หนึ่งนี่ร่วมสองร้อยกว่าคนครับอันตัวนายสุชาติโกศลกิติวงศ์นั้น ท่านเริ่มเป็นร่างทรงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า นั่นแหละครับ โดยเริ่มขึ้นที่บ้านเช่าเล็กๆแถวธนบุรี ครั้นพอเริ่มมีผู้ศรัทธามากขึ้นก็จึงได้ตั้งสำนักปู่สวรรค์ขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็ตั้งที่แถวแถวเขตบางแคที่มีผู้คนบริจาคที่ให้สร้างเป็นสำนักทรงเจ้าแล้วก็เผยแผ่คำสอนธรรมะต่างๆครับ ครั้นต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ก็เกิดมูลนิธิขึ้นชื่อมูลนิธิชินภูโต และมูลนิธิก็ได้ขออนุญาตใช้พื้นที่บริเวณเขาถ้ำพระหรือหุบเขาเสือหมอบตั้งขึ้นเป็นวิปัสสนากรรมฐานและก็เกษตรสาธิต และต่อมาก็คือหุบผาสวรรค์เมืองแห่งศาสนานั่นแหละครับ มีผู้คนเริ่มเลื่อมใสศรัทธา ก็ได้มีการสร้างรูปปั้นหุ่นปั้นประติมากรรมต่างๆทางศาสนาขึ้นมากมายหลายลัทธิหลายศาสนา อืมไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นของพระเยซูคริสต์ รูปปั้นของพระพุทธรูปยืน รูปปั้นของพระพิฆเนศทางศาสนาพราหมณ์แล้วก็ยังมีทั้งคริสต์ทั้งพุทธทั้งพราหมณ์ว่างั้นเถอะมีอีกหลายศาสนา คือสร้างไว้เพื่อให้คนที่ขึ้นไปเพื่อเคารพบูชานี่ได้สะดวกสบาย ว่าใครนับถือศาสนาอะไรก็ไม่ห้ามไปที่ตรงนั้น แล้วก็ยังมีการสร้างสันติเจดีย์ ซึ่งเป็นเจดีย์ที่บรรจุอัฐิพระพุทธเจ้าไว้ว่างั้น แล้วต่อมานายสุชาติกิติวงศ์ก็ได้ผันตัวเองเป็นทูตแห่งสันติภาพ รณรงค์ให้มวลมนุษย์โลกอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขโดยใช้ศาสนาเป็นสื่อกลางสร้างความสงบร่มเย็น ไม่ให้เข็นฆ่ากัน โดยช่วงนั้นก็ได้มีการเดินทางไปแทบจะทั่วโลกครับได้ไปพบองค์สันตะปาปาปอลที่หกณนครวาติกัน องค์ดาไลลามะแห่งทิเบตและอื่นๆอีกเยอะนะครับ แถมยังได้มีการนัดแนะเชิญชวนผู้นำศาสนาแทบทั่วโลกมาร่วมงานวางศิลามงคลหอประชุมสันติภาพในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แถมมีการรับรางวัล ต่างๆอันเกี่ยวเนื่องทางศาสนาด้วยว่างั้นก็มีรูปถ่ายเป็นหลักฐานนะครับ จากนั้นทางหุบผาสวรรค์ก็ยังได้สร้างอาคารหอประชุมใหญ่ไว้เพื่อใช้เป็นสถานที่ต้อนรับแขกเมืองทั่วโลกให้เข้าประชุมในระดับนานาชาติแล้วก็วางแผนไว้ว่าจะมีขึ้นในราวๆเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แต่แล้ว ก่อนถึงกำหนดการประชุมเพียงหนึ่งปีครับคือพอถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็ได้เกิด ก็ได้เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นครับ กล่าวคือในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น เมื่อสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆทั้งวิทยุทั้งหนังสือพิมพ์แล้วก็อย่างอื่นเยอะแยะนักพูดในยุคนั้น ต่างก็กระพือเรื่องราวให้ร้ายทางหุบผาสวรรค์ ให้ร้ายไปต่างๆนานาอาทิเช่นว่า บอกว่านายสุชาตินี่อ้างตัวเป็นกษัตริย์เป็นเจ้าชายเถื่อน บางก็ว่าหุบผาสวรรค์นี่เป็นแดนต้มตุ๋นมนุษย์ แถมก็ยังมีการเสนอประหารชีวิตเจ้าสำนักและอื่นๆอีกเยอะแยะซึ่งต่อมานายสุชาติโกศลกิติวงศ์เจ้าสำนักหุบผาสวรรค์ก็จึงได้ถูกฟ้องถึงสิบเอ็ดกระทงสิบเอ็ดข้อหา แต่ครั้นเมื่อศาลตัดสินออกมาก็ปรากฏว่านายสุชาติถูกศาลยกฟ้องทุกข้อกล่าวหา ให้นายสุชาตินี่ไม่ผิดเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ก็ได้ตัดสินในส่วนของที่ดินสิ่งก่อสร้างทรัพย์สินของหุบผาสวรรค์นั้นให้ตกเป็นของแผ่นดินตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วครับ หลังจากที่หลุดพ้นจากคดีต่างๆที่ถูกฟ้องแล้วนายสุชาติก็ได้ถวายตนเข้าบวชใต้ร่มโพธิญาณ โดยได้ฉายาทางพระว่าพระอาจารย์อริยวังโสภิกขุ และทุกวันนี้สังขารของท่านได้ถูกบรรจุเอาไว้ในโรงแก้วที่อุทยานศาสนาพระโพธิสัตว์กวนอิมจังหวัดเพชรบุรีครับ จนต่อมาปัจจุบันนี้ก็ได้กลายเป็นอุทยานทางศาสนาของจังหวัดไปแล้วล่ะครับ แต่มีแง่คิดอยู่อีกนิดนะครับ คือในมุมมองของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพจน์ทวีศักดิ์ในช่วงนั้นท่านบอกว่าการที่สำนักหุบผาสวรรค์ล่มสลายไปนั้น มันอาจจะ มาจากเหตุในยุคสมัยนั้นสังคมโลกเนี่ยเกิดการต่อสู้ทางความคิดระหว่างค่ายเสรีนิยมฝ่ายขวาคือสหรัฐอเมริกา กับค่ายสังคมนิยมฝ่ายซ้ายคือพวกคอมมิวนิสต์ และยุคนั้น รอบๆบ้านของเราประเทศของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางเสรีนิยม คือฝ่ายขวา ฉะนั้นคนที่ต่อสู้เพื่อความสงบเพื่อเสรีภาพที่เท่าเทียมกันก็จึงมักจะถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์เป็นปฏิปักษ์ต่อความมั่นคงของรัฐของชาติ และยุคนั้น แม้แต่พระบางรูปก็ยังออกมาบอกว่าการฆ่าเออ การฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาป พระพูดนะเนี่ย ฆ่าคนฆ่าสัตว์ยังบาปพระพุทธเจ้าแต่พระองค์ไหนไม่รู้มาบอกว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปเออ มีพระบางรูปบางองค์มาบอกว่าการฆ่าคอมมิวนิสต์นี่ไม่บาป การฆ่าคอมมิวนิสต์นั้นน่ะได้บุญเออ มันเป็นมุมมองที่ต่างกันนะ มโนไปคนละแบบคนละทิศคนละทาง และการที่จะคิดจะเชื่อจะนับถือศาสนาใดๆแนวไหนในการดำเนินชีวิตมันเป็นอิสระไม่มีกฎหมายข้อใดห้ามไว้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆสำนักหุบผาสวรรค์ที่ราชบุรีก็ล่มสลายไปแล้วเหลือเพียงซากครับ แต่ก็มีอุทยานศาสนาพระโพธิสัตว์กวนอิมที่จังหวัดเพชรบุรีที่อดีตเจ้าสำนักหุบผาสวรรค์ก่อตั้งขึ้นใหม่หลังจากที่หลุดคดีแล้วก็บวชเป็นพระ ท่านอยากไปเยี่ยมไปเที่ยวชมก็ไปได้ทั้งสองแห่งนะขอรับ ทั้งสำนักหุบผาสวรรค์เก่าที่เขาเสือหมอบจังหวัดราชบุรีที่ล่มสลายตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีการบำรุงเท่าไหร่ แล้วก็ที่อุทยานศาสนาพระโพธิสัตว์กวนอิมที่เกิดขึ้นแทนจังหวัดเพชรบุรีอันนี้มีการบำรุงรักษาอย่างดีครับ แล้วแต่ท่านนะครับ ความคิดของใครก็ของมันใช้วิจารณญาณว่าเหตุการณ์ที่สำนักหุบผาสวรรค์ล่มสลายนั้น มันใครผิดมันใครถูกมันแล้วแต่ใครจะคิดและขอรับทานสวัสดี อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะขอรับเนี่ยกดตรงเนี้ยนิ้วมือผมชี้ยิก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 อยู่เนี่ยขอบคุณครับ